ใจใส ใส่ใจ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้คุณแม่สอนใจกล้าว่าการเป็นพี่ที่ดีนั้นต้องทำตัวยังไง ตามไปดูกันนะครับว่าคุณแม่บอกอะไรใจกล้าบ้าง
ใจกล้าไม่แกล้ง ตึงตึง ตังตัง ปึ้งปัง ดังเปรี้ยง ต้นไม้ เอ็นเอียง ลมพัด หนักหนา บัดเดียว แวบวาบ ฟ้าปราบ เปรี้ยงมา ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า น่ากลัวเหลือเกิน ใจใส สั่นสั่น หวั่นหวั่น ร้องจ้า แต่พี่ใจกล้า นิ่งไม่เคอะเขิน เสียงลม เสียงฟ้า ใจกล้าว่าเพลิน ขยับออกเดิน ขู่น้องให้กลัว แม่เห็น ทะเลาะ โวยวาย ดังก้อง ห้ามพี่ ปลอบน้อง ค่อยๆ ลูบหัว ใจกล้า อย่าแกล้ง ใจใส อย่ากลัว แม่อยู่ข้างตัว จนฟ้าฝนคลาย
เป็นพี่น้องเราต้องดูแลกันและกันนะครับเราไปวาดเมฆฝนกันดีไหมครับวันนี้เขียนเป็นโค้งๆนะครับ กลมๆไปเรื่อยๆเป็นเมฆแล้วครับหนึ่งก้อนเขียนเป็นเส้นโค้งกลมๆแบบเดียวกันนะครับลงมาขีดเส้นลงมาตรงๆนะครับหักขึ้นไป ตรงๆลงมาอีกทีนึงหักขึ้นไปตรงๆลงมาอีกทีนึงแล้วทำให้เป็นเส้นแหลมๆนะครับลากตามขึ้นไปเลยครับตรงๆลงมานะครับหักขึ้นไปครับและตรงๆลงมาอีกทีหนึ่งฟ้าผ่าเปรี้ยงเลยครับแล้วก็ลากเส้นแหลมๆขึ้นไปนะครับทีนี้เรามาลงสีเลยครับเป็นสีเทาสายฟ้าละครับขอเป็นสีส้มนะครับสีเหลืองเขียวนะครับใส่สายฝนลงไปสักเล็กน้อยครับเรียบร้อยแล้วครับอย่าลืมเขียนมาอวดกันตามที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ